ต่อพระแม่ธรณีที่ยิ่งใหญ่คู่ฟ้า กราบไหว้ขอบูชาธาตุทั้งสี่ดินน้ำและลมไฟ
วันนี้มากับผมนะครับที่รอยพระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏ
ลูกจะขอสิ่งใดขอให้ได้สมใจปรารถนา
วันนี้เป็นวันที่
พร้อมกราบไหว้ครับพระแม่โพธิสัตว์ที่อยู่บนจงบนใด
2 มีนา 2559 ครับวันนี้ที่จันทบุรีที่
แต่ทุกคนที่อยากเป็นยากไร้จนน้องรวยปวดขอให้
นี่ครับ เขาคิชฌกูฏครับวันนี้ผมมาที่นี่ครับ
โชคลาภหน้าที่การงานการเงินธุรกิจการค้าของเรานะโยมใครมี
ด้วยความเมตตาของพระแม่โพธิ สัต
อะไรก็ใช้ขอเอานะโยมนะขอให้ได้
ว์ที่ ซึ่ง ข้าตนสามพระ
วันนี้เรามาดูนะจำนวนคนก็
การเรียนก็ขอให้ได้โยม
นมัสการรอยพระบาทองค์พระ
ขอได้ทุกเรื่องขอจริงได้จริงนะโยมมีคนมาแก้บนให้ทุกวันโยมปู่ศรีนารอดนารายณ์ของเราองค์นี้นะโยมนะ
เนี่ยครับ ประมาณนี้เลย
เขาเลยเรียกกันว่าไม้เท้าแห่งความสำเร็จโยมเราก็เปิดให้โยมถวายไม้เท้าปู่ศรีก็ปีละครั้งเท่านั้นนะโยมนะการถวายไม้เท้าก็เป็นจุดนี้จุดเดียวเราเปิดให้โยมถวายปีละครั้งโยมนะ
ก็ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 4 ทุ่ม 45 นาทีครับ เดี๋ยวมาดูกันผมจะใช้เวลาขึ้น
หรือโยมหญิง
กี่ชั่วโมง
เตรียมอธิษฐานเสร็จแล้วกลับข้างๆนะโยมนะข้างๆศาลาโยม
นี่นะครับเวลา
ถ้าใครอยากจะถวายไม้เท้าปู่ศรีเราให้เข้าอยู่ข้างหน้าศาลานะโยมนะให้เข้าอยู่ด้านหน้าศาลาก่อน
ดูเวลานะครับ นี่กับ ปริมาณคน
ปีหนึ่งถวายครั้งหนึ่งนะโยมนะเราเปิดให้ถวายครั้งเดียวนะโยมนะอีกไม่กี่วันโยม
วันนี้มากับผมครับ
5-6 วันก็ปิดศาลากันแล้วนะโยมนะไม่มีการถวายกันโยม
กบครับเที่ยวเลาะซอกกิน วันนี้
โยมก็มากราบพระไหว้พระด้านในกันก่อนโยมเข้ามาตรงนี้กันก่อนนะโยมนะ
งานเที่ยวครับ
เข้ามาด้านในกันก่อนนะโยมจุดนี้ตรงนี้ห้ามนะโยมนะศาลาหลังเล็กหลังนี้โยมมากั้นสัจจะเมื่อกี้ครั้งกันก่อนมาขอพรจากองค์พระนอนท่านกันโยมแล้วคำขอคำอธิษฐานที่เราตั้งใจมาขอกันตั้งใจขอก็จะได้สำเร็จกันนะโยมนะ จุดนี้นะโยม
ตามใจ
180
เอาคิวรถก่อน
35 ถึง200 เบอร์35ครับ
ติดตามกันได้นะครับ
เบอร์ 35เบอร์ 39ครับเบอร์ 39
เดี๋ยวเรามาซื้อคิวรถกันก่อนนะครับ จอยเข้าแถว
สองท่านหมดไหมครับ200 ถึง 250 ครับยกมือแป๊บนึงครับอย่าเพิ่งขึ้นผมดูจำนวนคนเฉยๆคนเยอะนะครับเดี๋ยวขอแบ่ง
โอ้โห นี่ครับจำนวนคน
200 ถึง 230 ครับเอา 200 ถึง 230 ก่อน แป๊บนึงครับ สีเหลืองลงไปด้านล่างเลยครับ ขึ้นไปซ้ำ
นี่ครับ
ขยับลงมาเลยครับขยับลงมา ถอยก่อนนะครับ เดี๋ยวรถเราลงมาแล้วเดี๋ยวผมจะจัดให้ขึ้นนะครับผมรู้แล้วครับ
200 ถึง 230 นะครับ ยกมือทั้งหมดเลยนะ
สำหรับทริปนี้ครับที่เขาคิชฌกูฏครับวันนี้
โอเคเดี๋ยวรอรถชุดใหญ่ลงมาก่อนนะครับ
เดี๋ยวเราพาไปลุย ก็จำนวนคนที่ดูก็ ถือว่าเยอะอยู่ครับ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึง แป๊บนึงนะ รถชุดใหญ่
นี่ครับดู
สองคันนี้
เข้าคิวซื้อตั๋วนะครับ
เดี๋ยวขยับไปที่สองคันก่อนนะครับเดี๋ยวสองคันนี้
50 บาทครับ
รอให้รถจอดสนิทก่อนนะครับรอให้รถจอดสนิทก่อน
ดูกันได้ ปริมาณจำนวนคนผู้ที่มาแสวงบุญครับ
200 ถึง 230 นะครับแป๊บหนึ่งนะครับ
สำหรับครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่3 ของผมนะครับติด
รอให้รถจอดสนิทก่อนนะครับเดี๋ยวรอรถชุดใหญ่ลงมาก็น่าจะไปหมดนะครับ เดี๋ยวให้เหลือที่ดีใหญ่เลย ว่าขึ้นไปตรงไหนเนาะ
ก็มีการเปลี่ยนแปลงคือมีหลักกิโล เพิ่มขึ้นมาทุกปีจะไม่มีนะครับ
ลงไปเลยครับ ลงที่จะเดิน
นี่ครับ
เดินลงไปด้านล่างเลยเดินลงไปด้านล่างเลยครับ
ปริมาณคน
บัตรที่ต่ำกว่าเบอร์200นะครับเดินลงไปด้านล่างนะครับบัตรที่ต่ำกว่าเบอร์200นะครับเดินลงไปเต็นท์สีขาวด้านล่างนะครับ LED บัตรสีเหลืองนะครับเดินลงไปด้านล่างเลยครับเดินลงไปด้านล่างเลยนะครับเดี๋ยว
ด้านไหน
มีน้องจัดให้นะครับเดี๋ยวอยู่ตรงหน้าผมขยับลงมาถอยลงมาก่อน
นี่ครับคิวผม
ถอยลงมาครับถอยลงมาครับ เดี๋ยวรอเรียกครับรอเรียกยังไม่ถึงเบอร์นะ
เดี๋ยวดูแล้วครับผมใช้เวลารอกี่นาทีกี่ชั่วโมง
รอเรียกแป๊บเดียว
สำหรับคลิปนี้ เจอกันตอนขึ้นเขาครับ